ดีค่ะวันนี้นะคะ ใครที่เคยเจอปัญหาว่าเอารถไปเข้าศูนย์หรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ตัวเครื่องจอ Android นะคะ มันไม่จำค่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยเราวันนี้เรามีวิธีแก้ไขนะคะ อย่างอันนี้ในตัวอย่างนะคะ เป็นจอ Android Alpha นะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เลือกคำว่าการตั้งค่านะคะ ด้านในตรงนี้จะมีคำว่ากดทั่วไปนะคะ กดเลือกคำว่า SWC ค่ะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าอย่ากดปุ่มอะไรใด ๆ นะ ให้กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้มันจะมีเหมือนเมนูต่างๆ นะ ให้เราเลือกเราก็เลือกตามของพวงมาลัยนี้ได้เลยนะ อันดับแรกคำว่าระดับเสียงค่ะ กดเครื่องหมายบวกนะ เราก็มากด volume บวกค้างไว้ค่ะ ระดับเสียงลบนะคะ ก็กด volume ลบนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Channel ที่เป็นบวกนะคะ เป็นการเลื่อนไปข้างหน้านะ แล้วก็ต่อไปเลื่อนข้างหลังค่ะคำว่าโหมดนะคะ เราจะใช้คำว่า SRC นะคะ จะเป็นปุ่มซ้อนนะ เลือกคำว่าโหมดกดค้างไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ในรถคันนี้นะคะ มันจะมีปุ่มเหมือนรับสายโทรศัพท์เนาะ เราก็จะเลือกคำว่าตอบนะคะ แล้วก็เลือกปุ่มรับสาย โอเค ปุ่มวางสายค่ะ รุ่นนี้เราดันขึ้นนะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอันนึงปุ่มย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับ โอเคค่ะ แถบสั่งงานด้วยเสียงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มีโหมดนี้นะ จะเลือกเป็นคำว่าปิดเสียงก็ได้นะคะ กดปิดเสียง อันนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ให้เรากดย้อนกลับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะคะ ที่โหมดวิทยุนะ อย่างอันนี้เพิ่มเสียงนะคะ ตัว volume เราก็ใช้ได้แล้วนะ ลดเสียงนะคะ นี่ใช้ได้แล้ว เปลี่ยนโหมดนะคะ เปลี่ยน SRC อะไรอย่างเงี้ย เราก็กดนะมันจะมีโหมดตรงนี้ให้เลือกนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะใช้ได้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเหมือนให้เราแบบว่าเลื่อนนะคะ ปุ่มเลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งค่าบนจอ Android นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยมันไม่ลิงก์กันนะคะ วันนี้แก้ไขได้ง่าย ๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ